สำหรับวีดีโอนี้จะมาดูวิธีใช้การลากเส้น path หรือ stroke path ใน GIMP กัน ในไฟล์แบบฝึกหัดเรามีเส้น path ที่เป็นรูปร่างแบบ spiral พร้อมกับมี layer ที่เติมสีขาวอยู่ สองสาม layer ที่ผมสามารถใช้เพื่อดูการแสดงผลของการลากเส้นหรือ stroke ต่างๆกับเส้น path นี้ได้ดังนั้นเมื่อเลือก layer สีขาวด้านล่างที่เปิดตาไว้เพื่อให้มองเห็นได้ ผมจะไปที่ path Dialog และปิดการมองเห็นสำหรับเส้น path นั้น แล้วคลิกปุ่ม Paint Along Path ที่ path Dialog เมื่อคลิกแล้วก็จะมีหน้าต่าง stroke path แสดงขึ้นมาและมีตัวเลือกในการลากเส้น โดยใช้สีทึบหรือลวดลายที่ใช้ล่าสุด ผมสามารถใช้ Anti-Aliasing เพื่อลดรอยหยักที่เกิดกับเส้นโค้ง ผมสามารถกำหนดความกว้างของเส้น และเลือกรูปแบบหรือลักษณะของเส้นได้ และถ้าผมต้องการเส้นประแบบจุดหรือแบบเส้นยาวและสั้นสลับกันผมสามารถกำหนดรูปแบบได้เองโดยคลิกและลากที่นี่ หรือผมจะเลือกค่าที่โปรแกรมได้สร้างไว้ ผมยังสามารถใช้เส้นที่เกิดจากเครื่องมือในการวาด และผมจะพูดให้มากขึ้นในวีดีโอถัดไป แต่สำหรับตอนนี้แค่รู้ไว้ว่าคุณสามารถเลือกลายเส้นจากเครื่องมือวาดภาพใน GIMP จากเมนูนี้เพื่อลากไปตามเส้น path ได้ ซึ่งโดยส่วนใหญ่จะเลือกลายเส้นจากเครื่องมือ Brush Tool ตอนนี้ผมจะยกเลิกการตั้งค่าและผมจะปิด dialog นี้ไปก่อน จากนั้นผมจะคลิกที่เครื่องมือ Brush Tool และรีเซ็ตตัวเลือกเครื่องมือให้เป็นค่าเริ่มต้น จากนั้นคลิกปุ่มในตัวเลือกเครื่องมือเพื่อเลือกประเภทของแปรง ผมจะดูในรูปแบบที่เป็นรายการเพื่อที่จะได้เห็นชื่อของแปรง และเลือกรายการที่ชื่อบล็อกศูนย์สาม นี่คือพู่กันแบบแบนกว้างที่จะให้เอฟเฟกต์ในการประดิษฐ์ตัวอักษร โดยที่ส่วนแนวนอนของเส้น path จะบางและส่วนแนวตั้งของเส้น path จะหนาขึ้น ผมจะเลือกสีอื่นเช่นสีฟ้า และไปที่ path Dialog คลิกที่ปุ่ม Paint Along Path คลิกปุ่มลากเส้นหรือ stroke และนี่ก็คือการลากเส้นโดยใช้แปรงแบบบล็อกศูนย์สาม คราวนี้มาลองใช้แปรงแบบอื่นกัน ผมจะเปิดการมองเห็นของ layer สีขาวด้านบนนี้ และคลิกไว้ที่ layer ส่วนที่ตัวเลือกเครื่องมือ Brush Tool ผมจะลองใช้แปรงชื่ออะคริลิกศูนย์สามและกำหนดขนาดหัวแปรงที่ หกสิบ คลิกปุ่ม Paint Along Path เพื่อลากเส้นและก็ได้เอฟเฟกต์ที่ต่างไปจากครั้งแรก ทีนี้มาลองหัวแปรงในรูปแบบที่สามกัน โดยเปิดตาและก็คลิกไว้ที่เลเยอร์สีขาวด้านบนสุดนี้ และคราวนี้ผมจะเลือกหัวแปรงที่เป็นรูปดาว เพื่อดูว่าแปรงแบบ dynamic จะทำอะไรได้บ้างเมื่อนำไปใช้กับเส้น path ของผม โดยผมจะคลิกที่ปุ่ม Dynamic และเลือก Confetti ที่ตัวเลือก Dynamic ผมจะคลิกเลือกการไล่ระดับแบบสีส้มเหลืองที่อยู่รายการสุดท้ายนี้ พร้อมกับตั้งค่า jitter หรือการกระจายภาพของหัวแปรงนี้ไว้ที่สองจากนั้นก็ทำขั้นตอนเดียวกัน โดยคลิกปุ่ม Paint Along Path เพื่อลากเส้นผมจะตรวจสอบให้แน่ใจว่าได้เปิดการจำลอง dynamic ของแปรง แล้วคลิกลากเส้น แต่ครั้งนี้ให้แน่ใจว่าได้เลือกที่ส่วนของ Emulate Brush Dynamic ไว้ด้วย จากนั้นก็คลิกที่ปุ่ม Stroke และนี่ก็คือเอฟเฟกต์ที่ได้โดยหัวแปรงที่ลากตาเส้น path จะมีสีสันที่ต่างกันบางส่วนคมชัดและชัดเจนมากและบางส่วนก็นุ่มนวลและเบลอ ถ้าหากต้องการภาพดาวมากกว่านี้ก็เพียงคลิกปุ่ม Paint Along Path เพื่อลากเส้นอีกครั้งด้วยตัวเลือกเดิม หรือคุณสามารถผสมสีใหม่เข้าไปด้วยการเลือกสี gradient หรือสีไล่ระดับที่แตกต่างกัน โดยครั้งนี้ผมจะเลือกแบบ skyline แล้วคลิกปุ่ม Paint Along Path กับ stroke เพื่อลากเส้น และสิ่งที่น้องๆและเพื่อนๆมือใหม่ได้เห็นไปนั้นเป็นเพียงแค่ตัวอย่างเล็กๆน้อยๆ ของความหลากหลายและเอฟเฟกต์ที่สามารถสร้างได้ด้วยโปรแกรม GIMP